เจ็ดข้อที่โบราณกล่าวไว้ คนที่เราคบอยู่อาจเป็นเนื้อคู่แต่ชาติปางก่อน ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวของความเชื่อของคนโบราณ เกี่ยวกับความเชื่อเรื่อง คนที่เป็นเนื้อคู่กันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน กับเจ็ดคนในลักษณะอุปนิสัยที่คนโบราณเชื่อว่าเป็นเนื้อคู่กันมาก่อน ท่านผู้ฟังคะ เคยได้ยินประโยคที่คุ้นหูของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายกันบ้างไหม เชื่อว่าหลายๆท่านคงเคยได้ยินได้ฟังกับประโยคที่ว่า คู่กันแล้วคงไม่แคล้วกันหรอก เพราะคนเก่าแก่นั้นมีความเชื่อที่ว่า หากใครที่เป็นเนื้อคู่กันนั้นก็มักจะมีดวงและจิต ที่สัมพันธ์กันอยู่ ไม่ว่าจะภพนี้ชาติไหน ก็ย่อมจะได้กลับมาเป็นคู่ครองรักกันเสมอ และในวันนี้ก็ขออนุญาตมาเผยเรื่องของความเชื่อที่ว่าคุณอาจจะเป็นเนื้อคู่กันมาแต่ชาติปางก่อน หรือเรียกกันง่ายๆว่าบุพเพสันนิวาสนั่นเองค่ะ บุพเพสันนิวาสไม่ว่าจะเป็นทั้งบุญและบาปเคยได้ทำร่วมกันมา ที่ทำให้ได้กลับมารักกัน กลับมาพบกันอีกครั้ง แล้วเกิดความสงสัยว่า สิ่งที่เจอนั้นเป็นเนื้อคู่ มีวาสนาเกี่ยวเนื่องกันด้วยบุพเพสันนิวาสหรือไม่ ลองมาสำรวจจากเจ็ดคุณลักษณะความเชื่อทั้งเจ็ดประการของคนโบราณ ว่ามีข้อไหนบ้างที่อาจจะตรงกับท่านผู้ฟังกันบ้างในตอนนี้ค่ะ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ เจ็ดคุณลักษณะความเชื่อทั้งเจ็ดประการของคนโบราณมีดังนี้ หนึ่ง แม้พบเจอกันครั้งแรก คุณและเขากลับสนิทสนมกันได้เร็วเพราะเกิดจากความรู้สึกภายใน ที่ผูกพันกันมาตั้งนานทำให้คุณทั้งคู่รู้สึกสุขใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้พบกัน สอง คุณและเขามักมีความคิดที่คล้ายกัน ประหนึ่งว่าเป็นคนคนเดียวกัน มีใจตรงกันอย่างบอกไม่ถูก ในลักษณะที่มีความคิดคล้ายกัน สาม คุณและเขาเข้ากันได้ดี เป็นส่วนที่เติมเต็มซึ่งกันและกัน เปรียบเสมือนแจกันกับดอกไม้ เช่น คนหนึ่งมักใจร้อน เป็นฟืนเป็นไฟ แต่อีกคนนั้นกลับกลายเป็นคนใจเย็น นิ่ง ดั่งสายน้ำ สี่ แม้คุณและเขาจะมีปากเสียงหรือทะเลาะกันคราวใด ก็ไม่มีทางทิ้งกันไปไหนพ้น สุดท้ายแล้วก็ปรับความคิดให้เข้าใจกันได้ดีดังเดิม ห้า ระยะทางไม่สามารถทำอะไรความรักของคุณทั้งคู่ได้ หรือแม้จะมีอุปสรรคใดๆมาขวางกั้น คุณและเขาก็อุ่นใจทุกครั้งที่นึกถึงกัน ราวกับว่าจิตใจผูกพันกันมามากกว่าร่างกาย หก คุณและเขามีความสุขมากกว่าความทุกข์ที่ร่วมกัน บางครั้งไม่ต้องพูดเปล่งวาจา ก็สามารถรู้ได้ว่าอีกฝ่ายคิดอย่างไร เป็นสิ่งที่บอกได้ว่าคุณและเขาใจตรงกันมานานแล้ว และเจ็ด คุณและเขามักจะชวนกันเข้าวัดทำบุญ หรือทำสิ่งดีๆร่วมกัน เป็นผลบุญแต่ปางก่อนที่ทำให้ได้ย้อนกลับมาพบกันอีกครั้ง แต่หากความรักครั้งนี้ของคุณอาจจะไม่ใช่เนื้อคู่กันมาก่อนในชาติที่แล้วก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ หรือสิ่งที่จะมาขวางความรักของคุณได้ค่ะ ขอให้อยู่ด้วยกันอย่างเข้าอกเข้าใจและหมั่นทำความดี อยู่คู่กันไปแบบนี้ ก็ถือเป็นความรักที่ดีแล้วค่ะ ศีลเสมอกัน วิธีดูเนื้อคู่ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ การเลือกเนื้อคู่จึงแยกออกเป็นสี่ข้อหลักดังนี้ค่ะ หนึ่ง ศรัทธาเสมอกัน หากเรามีความเชื่อและศรัทธาในสิ่งเดียวกัน เราก็จะมีมุมมองในเรื่องเดียวกัน ข้อดีหลักๆก็คือ เราจะไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน ไม่อยากเอาชนะกัน ไม่ถกเถียงเพื่อให้ความเชื่อของเราชนะอีกฝ่าย ทำให้ครองคู่กันอย่างอยู่เย็นเป็นสุข นอกจากเรื่องศรัทธาเสมอศีลเสมอกัน อีกอย่างที่สำคัญคือ ความชอบและรสนิยม หากตรงกันแล้วก็จะลดความขัดแย้ง ลดเรื่องที่ต้องทะเลาะในแต่ละวันไปได้ พระพุทธองค์ได้ชี้ทางสว่างให้กับคนที่จะมาเป็นคู่ครองกัน สองคนนั้นควรต้องมีความเชื่อเสมอกัน และไปในทิศทางเดียวกัน เช่น เชื่อในหลักศาสนาเดียวกัน เพราะถ้าไม่เชื่ออะไรที่เหมือนกัน ก็จะอยู่ด้วยกันแบบชีวิตไม่สงบสุขแน่นอน ทั้งนี้หากเป็นเนื้อคู่ประเภท คู่เวรคู่กรรมกันแล้ว ทั้งคู่มาที่มาพบกันอีก ก็เพราะมีกรรมลิขิต วิบากกรรมได้กำหนดไว้แล้ว มีเป้าหมายให้คนทั้งคู่มาชดใช้วิบากกรรมของคนทั้งคู่ที่มีต่อกันให้หมดสิ้นกันไป ซึ่งจะนานหรือเร็วก็ขึ้นอยู่กับวิบากกรรมนั้นจะหนักหรือจะเบา เมื่อหมดแล้วก็ต้องแยกย้ายกันไป หรือคู่ที่เลิกรากันเปลี่ยนคู่บ่อยๆ ก็เป็นเพราะอาจจะเป็นเนื้อคู่กันในปางก่อนจริง มาเกื้อหนุนกันบ้างในชาติปัจจุบันจริง แต่เมื่อบุญที่ทำร่วมกันมันมีน้อย ใช้บุญกันไปจนหมดแล้ว ไม่มีทำเพิ่ม ถึงเวลาก็ต้องแยกย้ายกันไป สอง มีศีลเสมอกัน ศีลเสมอกันเป็นสิ่งที่คนพูดถึงกันบ่อยๆ เวลาจะมองหาคู่ครองต้องให้มีศีลเสมอกัน อธิบายง่ายๆคือ คนที่รักษาศีล รู้จักยับยั้งชั่งใจ พากันไปสู่สิ่งที่ดีงาม ก็จะทำให้ชีวิตราบรื่น แต่หากสองคนนั้นมีศีลไม่เสมอกัน ก็เป็นเรื่องยากที่จะอยู่ด้วยกันได้ ในเรื่องศีลเสมอกัน ดูง่ายๆค่ะ คนที่ชอบทำบุญ รักษาศีล ถ้าเจอคู่ครองที่ไม่รักษาศีล หรือศีลน้อย เช่น ชอบการพนัน ตกเย็น คว้าขวดเหล้า หรือทำอาชีพที่ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ก็ย่อมไม่ฟังในสิ่งที่เราพูด เราตักเตือน ทำให้มีเรื่องขัดข้องหมองใจกันง่ายๆ หากเราเจอคู่ที่มีศีลเสมอกัน พากันเข้าวัดเข้าวาทำบุญ ทำแต่ความดี ชีวิตย่อมเจริญรุ่งเรืองไปด้วยกัน ไม่มีใครฉุดดึงชีวิตอีกฝ่ายให้ต่ำลงค่ะ สาม จาคะเสมอกัน คำว่าจาคะ มีความหมายว่า การสละสิ่งของและความสุขส่วนตัวเพื่อประโยชน์สุขแก่ผู้อื่น หมายรวมถึงการสละทิ้งกิเลสทั้งหลาย ละความโลภความเห็นแก่ตัว ความตระหนี่ความใจแคบ และการเลิกละนิสัยตลอดถึงความประพฤติที่ไม่ดีที่ทำให้เกิดความเสียหาย จะเห็นได้ว่าคนที่มีจาคะ ย่อมเสียสละเพื่อส่วนรวมได้ มีความเอื้ออาทรต่อความทุกข์ยาก คอยให้ความช่วยเหลือผู้อื่นเป็นคนไม่เห็นแก่ตัว หากคู่ของเรา มีจาคะ ไม่เสมอกัน คงเป็นเรื่องยากที่จะทำความเข้าใจว่าเพราะอะไร ถึงต้องไปช่วยเหลือคนอื่น คงจะดีไม่น้อยหากเราเลือกของคู่กับคนที่มีจาคะเสมอกัน เป็นคนใจกว้างชอบทำบุญสามารถช่วยคนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนได้เหมือนเหมือนกัน เมื่อเรารักจะเป็นผู้ให้ก็จะอิ่มอกอิ่มใจ ที่ให้ได้ แล้วยังสัมผัสถึงความสุขใจ เมื่อมองเห็นผู้รับยิ้มแย้มพอใจ ทำให้ความสุขของผู้ให้ทวีเพิ่มขึ้นอีกด้วยค่ะ และสี่ปัญญาเสมอกัน ปัญญาเสมอกันคืออย่างไร พระราชพรหมยานหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำพระอริยสงฆ์องค์หนึ่งของเรา ครั้งหนึ่งท่านได้ตอบคำถามให้กับลูกศิษย์ เมื่อลูกศิษย์คนนั้นถามท่านว่า ปัญญาคืออะไร ท่านจึงได้เมตตาตอบไปว่า ปัญญาความหมายทั่วไป แปลว่าความรู้ที่เกิดขึ้นจากการพินิจพิจารณา แปลว่าความเฉลียวฉลาดก็ได้ มิใช่รู้อย่างเดียวต้องนำเอาความรู้ที่ได้นั้นมาพิจารณาด้วย มิใช่ฉลาดอย่างเดียวต้องมีเฉลียวใจด้วย พระพุทธองค์ตรัสไว้ในเรื่องของการที่จะมาเป็นคู่ครองกัน ต้องมีปัญญาเสมอกัน ถ้าใกล้เคียงกัน ก็จะยิ่งมีความสุข ความเจริญ ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ เนื่องด้วยความรู้ความเชี่ยวชาญที่ทั้งคู่มี ได้เกื้อหนุนกันและกัน ไม่เพียงแต่ศีลเสมอกันการมีศรัทธาเสมอกันจาคะเสมอกันและปัญญาเสมอกัน ก็จะช่วยนำพาให้คู่ครองคิดเห็น ในเรื่องเดียวกัน มีความเชื่อในแบบเดียวกัน ของคู่กันอย่างมีความสุข ยากต่อการทะเลาะเบาะแว้ง วิธีดูเนื้อคู่ และการเลือกคู่ครองที่เหมาะสม จึงจำเป็นต้อง อาศัยทั้งสี่ข้อนี้เป็นสำคัญค่ะ และนี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ ขอขอบพระคุณแหล่งที่มาข้อมูลดีๆและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ได้เรียบเรียงเรื่องราวดีๆนี้ไว้ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังขออำนาจคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านทำมา บังเกิดผล ประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุข มีโชคมีลาภคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองสาธุ